อ่าโอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม Armer หกเก้าสามห้า กันเช่นเคยนะฮะ ซึ่ง วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดสถานการณ์อัปเดตนะ <laughs> อัปเกรดติดคำพูดนะ อัปเดตสถานการณ์นะฮะ ซึ่งตอนนี้ริวเราได้อัปเกรดเป็นขั้น อ่ะยังอยู่ขั้น Ultra นะฮะ แต่ว่าเลเวล สองร้อยสิบห้า นะฮะ ปัจจุบันมีการเร่ง ศัก ศักยภาพนิดนึงนะ เบลตอนนี้ก็อัพศักยภาพตามนี้เลยนะ ก็ นะฮะ เดี๋ยวว่าพลังชีวิตว่าจะเอาให้มันสุดแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามีเกียร์พลังชีวิตอยู่แล้วนะ ก็ทั้งหมดก็มันจะเป็นเกียร์ฟรีนะฮะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีเกียร์ limited หรือเกียร์ลีโอนาร์ดเลยนะฮะ อ่ะ มาดูในห้องทดลองลับนะฮะ ในห้องทดลองก็จะมี กบแดงแปดดาวสามตัวนะฮะ ซึ่งก็ได้ใช้เพชรม่วง เพราะฉะนั้นแล้วก็คือผมไม่ไม่สนนะ พวกกบแดงผมไม่สนนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวที่ต้องอัพอ่ะ มัน ขั้น อ่า ขั้นแปดดาวธรรมดาเขา มีแต่ตัวที่ใช้งานแบบว่าเก่าๆนะ ตัวเก่าๆผมจะไม่เล่นนะ ก็เล่นแหละ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ระดับท็อปตำนานบางคนยังใช้อยู่นะ ก็อันนี้เราจะไม่เปิดนะ เราจะสุ่มพวก ที่มันมีกบ กบดำนะ เราจะเอามาทำการอัปเกรดริวต่อ ตอนนี้ริวขาดอีก ห้าตัวนะฮะ จริงๆแล้วผมสามารถสลับแล้วก็ยัดกบม่วงให้ได้เลย แต่พอดีว่ากบม่วงเป็นอะไรที่หายากมากสำหรับสายฟรีนะ คือ ประมาณว่า <laughs> เอ่อ ถ้าจะทำตัวแม็กแบบตัวแสงมืดหนึ่งตัวแม็กอะฮะ สายฟรีนี่ต้องเก็บปี เอ่อ เกือบเกือบสองปีเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่นานมาก เฮ้ย สองปียัง สองปีแล้วสิ เออ สองปี ก็เป็นอะไรที่นานมาก คือแบบว่า ปัจจุบันเร็วก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า ทีมที่ผมใช้นะฮะ ทีมที่ใช้ก็จะมีเป็นเนี่ยฮะ จัดทีมใหม่นิดหน่อยนะฮะ ปกติทีมสี่ผมจะใช้เล่นใช่ไหม ตอนนี้ทีมสี่ใช้เป็นทีมที่ใช้หา หาอุปกรณ์ หา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้เก็บเอาไว้ฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีมสี่นะ ส่วนทีมห้า ทีมห้าส่วนใหญ่นี้จะใช้สำหรับการทดสอบตัวละครนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ผมเอาไว้ใช้ในด่าน อ่า stage hard นะฮะ ด่าน hard ก็ ปัจจุบันถึงด่านที่ เอ่อ ปัจจุบันด่าน hard เราอยู่กันที่ด่าน สิบ อ่า สิบเจ็ดนะฮะ เมื่อก่อนอยู่ประมาณด่านหก ด่านเก้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้เรามาแล้วฮะ ด่านที่สิบเจ็ดนะฮะ ก็ อ่า คือตอนนี้เราพยายามที่จะเล่นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าด่านสิบเจ็ดเขามีกบดำด้วยนะฮะ อ่ะ นี่เลยนะฮะ คือด่านสิบเจ็ดเขามีกบดำด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ ผมจะทำให้ได้นะ เอ่อ ผมจะ แล้วด่านสิบเจ็ดคือมีตัวบินนะ ตั้งแต่ด่านสิบเจ็ดไปน่าจะถึงด่านยี่สิบมั้ง จะมีตัวบิน เพราะฉะนั้นก็ สำหรับใครที่เพิ่งถึงนะฮะ ก็ทำใจนะ <laughs> ก็เวลาเล่นไม่ควรเอาตัวการบินมาเล่นนะ สำ เอ่อ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นตัว ตัวพื้นมากกว่า เน้นเป็นตัวชนตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลุยไป ตัวชนไหนดีสุด เพราะว่ามัน damage แบบว่ามันทะลุอะฮะ มัน damage มันทะลุเข้าไปเลย ก็ ก็ดี เออ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เออ ผมยังไม่ได้ตี guild war ใช่ไหม หรือว่า อ๋อ ตอนนี้ guild war เขาให้ปรับทีมป้องกันอยู่นะ ก็เราก็รอไปนะ อ่า รอบที่แล้วผมไปเปิด ผมเปิดอันนี้นะฮะ ผมได้ เจมแวมไพร์ ซึ่ง โอ้โห ไม่ใช่สิ่งที่เล็งเอาไว้เลยนะ สิ่งที่เล็งไว้คืออะไร คือ อ่า บอสเคนะฮะ บอสจระเข้งับนิ้ว อ่า โคนี่ปืนยิงเงิน หรือไม่ก็เป็น พวก อ่า มูลดุริยางค์ของเล่น หรืออาจจะเป็น ถ้าตัวที่ซอฟต์ลงมาหน่อยก็จะเป็นซีรีส์ตุ๊กตาดารุมะนะฮะ อันเนี้ยคือตัวที่เล็งเอาไว้ฮะ ซึ่ง ตัวอื่นเนี่ยผม ผมไม่ต้องการ ผม ผมมีแล้ว ซึ่ง ไม่ต้องการ <laughs> พูดได้คำเดียวครับว่าไม่ต้องการ แต่มันก็ยังจะมา มันรักเรานะ ยิ่งเราไม่ต้องการนะ มันจะยิ่งมา เพราะฉะนั้นเราต้องบอกไว้ ผมต้องการ ผมต้องการ เออ บอกงั้นเอาไว้เลย ประมาณว่า เอ่อ ยิ่ง ยิ่งเราแบบ ยิ่งเราแบบ เราต้องการตัวไหนนะฮะ ตัวนั้นอ่ะ มันจะไม่ออกเลยฮะ เพราะฉะนั้น เรา เอ่อ เราต้องทบทวนเอาไว้ในหัวสมองนะฮะว่า เฮ้ย ฉันต้องการตัวนี้ ฉันเกลียดมัน อะไรประมาณนี้ เออ ก็ผมอาจจะพูดมากนิดนึงนะ ไม่ได้อัดคลิปนานมากนะ นานแค่ไหนหรอ น่าจะประมาณ สองสาม สัปดาห์ สี่สัปดาห์มั้ง เกือบเกือบเดือนนะฮะ ก็ หายไปด้วยเหตุผลที่ว่า อ่าลองสังเกตดูนะคลิปปกติแล้ว อ่าคลิป คลิปสมัยก่อนไม่ใช่คลิปสมัยก่อน <laughs> คลิปอันก่อนหน้านี้นะฮะมันจะเป็นคลิปที่ แปลว่า เป็นคลิปที่มีเสียงของ Line Ranger ประกอบใช่ไหมฮะ ซึ่งในรอบนี้คือเกิดอ่าการที่ว่า ถ้าผมเปิดเสียงเมื่อไหร่นะฮะแล้วผมไปตี พี วี พี จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ อ่ะสิ่งนั้นก็คือมันจะกระตุกมากฮะมันจะกระตุกแบบในระดับที่ว่า เสียงเสียงมันไม่เสียงมันไม่เป็นปกติฮะเสียงมันกระตุกขั้นสุดยอดแล้วแบบ ภาพก็แบบโคตรกระตุกก็เลยผมก็เลยต้องปิดเล่นนะฮะ มันก็อ่ายากนำมันจะไม่ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวผมจะใส่เสียงประกอบอีกทีนึง ก็ อ่าตอนนี้อยู่ ทองสามนะผมไม่ได้ตีนะมัน ไม่มีเวลาตีนะฮะก็ อ่ะ เดือนนี้มีบอลลูนนะเดี๋ยวอีกสองเดือนจะมี แสงมืดมานะใครที่ พร้อมหรือใครเก็บเพชรสะสมเพชรเหมือนผมก็เตรียมตัวรอคอยไว้ได้เลยฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โอ้เรียงเรียงเป็นเลขเลยเว้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นะฮะ ระดับรางวัลก็จะได้เป็นกบแดงนะซึ่ง ผมต้องขึ้นไปกบดำให้ได้อะยังไงก็ต้องขึ้นให้ได้คือ ยิ่งเวนยิ่งวันเวลาลดน้อยลงนะมันก็จะยิ่งแบบว่า อ่าพูดไม่ถูกก็ คนเขาจะแบบว่าเล่นเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วเขาก็จะ ค่อนข้างที่จะ คะแนนต่างกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูคะแนนนะ คือยิ่งอันนี้คะแนนมันก็ยิ่งต่างกันดู ดูคะแนนผมกับคนต่อไปสิฮะมันต่างกันเป็นยี่สิบเลยครับ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าขึ้นยากมากนะ <laughs> ถ้าผมปล่อยเลยเวลาอีกผมว่าน่าจะล่วงหนักกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น อ่ารอบที่แล้วได้เป็นกบแดงนะรอบนี้ผมจะไม่เอากบแดง แต่น่าจะได้กบแดง <laughs> เออเดี๋ยวมาดูตู้กาชากันนะ ไม่ได้เข้ามาดูเลยอ่ะ ตู้กาชาก็มีอ่า เพิ่มโอกาสนะฮะ เพิ่มโอกาสได้รับเซลลี่อัศวินขาวนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ กดสุ่มสองสุ่มสองตัวนะแต่ไม่มีเพิ่มโอกาสก็อันนี้อีกแปดชั่วโมงหมดน่าจะหมดวันพรุ่งนี้ ใช่ไหม ตอนนี้กี่โมง หมดประมาณ หกเจ็ดโมงประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นตู้บัฟเกียร์อาวุธนะก็จะเป็น เกียร์อาวุธที่ถามว่าเกียร์ลีโอนาร์ดมันโหดไหมก็ คือเกียร์ เกียร์อย่างอื่นเกียร์ limited นะมันจะเป็นเกียร์ประเภทที่ ได้อ่าลด cooldown Ranger เอ้ย cooldown Ranger มันเออใช่ ส่วนแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะ ลด cooldown Ranger ลดแร่ ลดอะไรอีก อ่า เพิ่ม เพิ่มอัตราการใช้ skill เพิ่มอัตราหลบหลีก อัตราหลบ skill อะไรอย่างเงี้ย แต่เกียร์ลีโอนาคือจะแตกต่างจากเกียร์ limited ตรงที่จะบวกที่ ไม่มีให้ดู จะบวกที่พลังชีวิตนะฮะ มันจะเด่นที่พลังชีวิตกับพวกอัตราการใช้ skill หรือโล่อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะ เอ่อ มันจะค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยเกียร์ลีโอนาจะเป็นเกียร์ที่ จะเน้นไปทางสายพลังซะมากกว่านะ ใครที่มีก็พิจารณาดูดีๆนะว่าควรใส่กับตัวไหนดีที่สุด ซึ่ง อ่า อีกสองเดือนแสงมืดมา ผมรอ ผมรอสุ่มแสงมืดก็ ถ้าแสงมืดดีผมก็จะสุ่ม สองพันหนึ่งร้อย ruby นะ ตอนนี้เก็บอยู่ พันแปด ละ ถ้าแสงมืดดีก็จะสุ่ม ถ้าไม่ดีผมก็ปล่อยข้ามไป รอครบ รอให้มันครบแบบว่า อ่า การันตีอาวุธ การันตี Ranger ก็คือให้มันรอหนึ่งอ่า ห้าพันหนึ่งร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะนานนิดนึง ก็ อ่า รอบนี้มีอะไรเนาะ นี่ อ๋อ เป็นภูเขาไฟแดงฉานนะ ก็จะเป็นพวกธาตุไฟนะ แล้วก็อะไรอีก อ่า แล้วก็ใครที่แบบสงสัยว่ากล่องของขวัญผมทำไมมันมีคำว่าใหม่ คือมากี่ครั้งก็มันจะมีคำว่าใหม่ตลอดนะ คือ <laughs> ต้องเข้าใจกันด้วยนะว่า คือมันมีการแอดเพื่อนแบบค่อนข้างเยอะ เยอะหน่อยนะ มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะ เยอะ คือตอนนี้ผมตันแล้ว ผมเอาไว้สุ่มพวกเกียร์มากกว่านะ จะเอามารวม ทำเกียร์ หกดาวเพิ่ม ก็แน่นอนนะ ยังไม่มีเกียร์ limited เลยอยากได้มาก <laughs> อยากได้จริงๆ ถ้ามันได้สักครั้งหนึ่งผมจะดีใจมาก แน่นอนนะ ถ้ามันได้นะ ขอเอาเกียร์ความว่องไวดีกว่า สายพลังก็ได้ จริงๆอยากได้สาย สายพลังนั่นแหละ เอามาใส่ให้โพนี่มัธยมต้นนะ โพนี่มัธยมต้นตอนนี้ก็ status อะไรก็ ก็ ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเลือดเขาจะเพิ่มมานิดหนึ่ง ส่วนเบลก็ อืม ประมาณยี่สิบสี่ล้านนะ คือเดี๋ยวเราจะอัพอีกเนี่ย อีก เพิ่มไปอีก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ อะไรอะ ก็ เออ ช่างมัน <laughs> หนึ่งส่วนห้านะ ก็อัพไปอีก หนึ่งส่วนห้า ก็จะกลายเป็น ก็จะ มันก็จะกลายเป็น อ่า เรา คือเราจะอัพพลังชีวิตนะฮะ ตอนนี้พลังชีวิตเราเหลืออีกแค่ นี่ อีกแค่ลูกเดียว แค่ลูกเดียวเท่านั้น อ่ะวันนี้เรามาทำการอัปเดตสถานการณ์เป็นแค่นี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะฮะ ลาไปก่อนครับ